สวัสดีค่ะทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ปกติแล้วอะค่ะ ก่อนไปสัมภาษณ์งานทุกครั้งเราก็ต้องเตรียมตัวถูกต้องไหมคะ วันนี้พี่ออยจะมามอบ ห้า เคล็ดลับในการสัมภาษณ์งานค่ะ ซึ่งปกติแล้วอะค่ะ ก่อนไปสัมภาษณ์งานทุกครั้งเราก็ต้องเตรียมตัวถูกต้องไหมคะ แต่ในช่วงนี้ค่ะพี่ออยรู้ว่าด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะตำแหน่งว่างงานก็น้อยลง เพราะฉะนั้นการแข่งขันในการที่จะได้งานก็สูงขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้เราจะมามอบเทคนิคนี้ให้กับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กจบใหม่นะคะ น้องๆที่อยากย้ายงาน พี่ๆที่อยากย้ายงาน หรือใครที่จะเริ่มกลับมาทำงานใหม่ค่ะ ก็มาชมเคล็ดลับดีๆ ในวันนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับเทคนิคแรกค่ะ เทคนิคที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือต้องรู้จักเป็นคนเล่าเรื่องเป็น หรือที่เขาเรียกว่า storytelling นั่นเองค่ะ storytelling หรือการเล่าเรื่องเป็น มันสำคัญอย่างไรกับการสัมภาษณ์งาน มันสำคัญมากเลยค่ะ เพราะจะทำให้เราดูเป็นคนที่น่าสนใจหากเราเล่าเรื่องเป็น การเล่าเรื่องนั้นไม่ใช่เป็นการเล่าเรื่องที่โอเวอร์โอ้อวด หรือพูดเยอะจนเกินไป แต่มันเป็นการเล่าเรื่องที่มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ หรือเรื่องที่เราทำ แต่เป็นเรื่องที่ทำให้น่าสนใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เตรียมเรื่องเล่าไปค่ะ และเรื่องเล่าที่ดีควรเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับการทำงาน การแก้ปัญหา ประสบการณ์ที่เรามีไม่ว่าจะเป็นในวัยเรียนและวัยทำงานนะคะ ซึ่งเมื่อเราเล่าเรื่องแล้วค่ะ สิ่งที่เราจะต้องบวกเข้าไปคือในสถานการณ์นั้นเราแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ และทำให้มันออกมาเป็นเรื่องราวที่น่าฟัง ก็จะช่วยทำให้คุณมีโอกาสได้งานค่ะ อันดับแรกนะคะ storytelling ค่ะ เทคนิคที่ สอง นั่นก็คือ answer the right question ค่ะ answer the right question ไม่ได้หมายความว่าต้องตอบคำถามทุกอย่างให้ถูกต้อง แต่มันคือการตอบคำถามที่ตรงประเด็นตามใจของผู้ถามค่ะนะคะ ระหว่างที่เราเล่าเรื่องไป เราอาจจะถูกถาม หรือระหว่างการสัมภาษณ์งาน เราจำเป็นจะต้องตอบคำถามถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะตอบคำถามได้ตรงประเด็น จะทำให้ผู้ถามรู้สึกว่าเราตั้งใจฟัง และเราจะดูตั้งใจฟังได้เมื่อเรามีเทคนิคการฟังที่ดีค่ะ เทคนิคการฟังที่ดีนะคะ พี่ออยขอมอบให้ค่ะ ก็คือเราตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังเสร็จแล้วค่ะ คิดก่อนว่าเขาถามว่าอะไรก่อนที่เราจะตอบออกไป เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสคือการตอบคำถามให้ตรงประเด็น เพราะฉะนั้นเทคนิคที่สองค่ะ ผู้ถามถามอะไรตอบให้ตรงประเด็นนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีและตอบไปเลยค่ะ ค่ะ เทคนิคถัดมานะคะ เทคนิคที่สามค่ะ เทคนิคที่สามนั่นก็คือเทคนิคของการแก้ปัญหาเป็นนะคะ คนสัมภาษณ์งาน นอกจากเขาอยากได้คนที่มาทำงานช่วยเขาแล้ว หรือบริษัทอยากได้คนที่มาทำงานแล้วค่ะ เขาก็อยากได้คนที่มาช่วยเขาแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมัครในตำแหน่งหัวหน้างานหรือตำแหน่งพนักงานนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่แก้ปัญหาเป็นค่ะ เพราะฉะนั้นทุกๆคำถามนะคะ ที่ผู้สัมภาษณ์เขาถามมานะคะ พี่ออยอยากให้เราโชว์ skill นะคะ หรือโชว์ทักษะว่าในสถานการณ์นั้นในเหตุการณ์นั้น เราแก้ปัญหาอย่างไร เราอาจจะแก้ไม่ได้ทุกปัญหา หรือปัญหานั้นเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอ อย่างเช่นน้องๆจบใหม่นะคะ แต่พี่ออยอยากให้เราลองคิดนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้น เราจัดการปัญหานั้นอย่างไร ทุกปัญหาอาจจะแก้ไม่ได้ในครั้งแรก แต่ทุกปัญหาสามารถจัดการให้มันผ่านไปได้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เทคนิคที่สาม ตอบคำถามแบบแก้ปัญหาเป็นค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งถัดมานะคะ คือเทคนิคที่สี่ค่ะนะคะ นั่นก็คือ interpersonal skill นะคะ หรือที่เขาจะเรียกกันว่าทักษะระหว่างบุคคลค่ะ มันเป็นทักษะที่เราเอาไว้ใช้ทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ หรือจะเป็นในกลุ่มคนก็ตามค่ะ ซึ่งทักษะนี้นะคะจะเป็นทักษะที่เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานนะคะ การพูดคุยนะคะ การวางตัวนะคะ หรือว่าเป็นการแบบที่เราจะ approach นะคะ คนอื่นๆค่ะ ซึ่งถามว่าทักษะนี้เราจะฝึกยังไงดีคะ พี่ออย เทคนิคนี้จะทำยังไงนะคะ พี่ออยแนะนำว่านะคะ be yourself เลยค่ะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ เอ่อ เราเป็นคนน่ารักยังไง เราก็เป็นคนแบบนั้น เราเป็นคนขี้สงสัย เราก็แค่ถามค่ะ แต่เราอาจจะต้องถามนะคะ หรือว่าเราจะวางตัวนะคะ ให้มันเหมาะสมเนาะ กับคนที่เราคุยด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นดูคนที่เราคุยเป็นหลักนะคะ แล้วเราก็วางตัวให้เข้ากับเขาค่ะ อีกอันนึงนะคะ สำหรับอันนี้ค่ะ การติดต่อประสานงานที่ดีนะคะ ควรติดต่อประสานงานนะคะ ด้วยสิ่งที่เราเตรียมตัวมานะคะ ซึ่งพี่ออยมองว่าถ้าเราเตรียมตัวดีนะคะ interpersonal skill ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ทุกคนสามารถมีเทคนิคนี้ได้ เทคนิคสุดท้ายค่ะ ที่วันนี้พี่ออยจะมาฝากกันนะคะ นั่นคือเทคนิคที่ห้าค่ะ นั่นก็คือความมั่นใจค่ะ หรือว่า be confident นะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าเราประหม่านะคะ เพราะว่าเราอยากได้งานมากๆ หรือเราตื่นเต้นมากๆนะคะ กับคนที่เราจะเจอนะคะ ในช่วงเวลาการสัมภาษณ์นะคะ แต่ไม่ว่าจะประหม่ายังไงค่ะ พี่ออยอยากให้เราพกความมั่นใจใส่กระเป๋าไว้นะคะ พกความมั่นใจในตัวเองไว้ค่ะ โชว์ให้เขาเห็นเลยค่ะ ศักยภาพของเรา ตัวเรานะคะ รวมถึงประสบการณ์ของเราค่ะ ยิ้มเยอะๆนะคะ ยิ้มด้วยปากแล้วตาก็ต้องยิ้มด้วยนะคะ แล้วก็พยายาม make eye contact หรือสบตากับผู้สัมภาษณ์อยู่ตลอดนะคะ เพื่อโชว์ความมั่นใจที่เรามีให้นะคะ และรวมถึงความจริงใจที่เรามีให้ด้วยค่ะ ความมั่นใจเป็นสิ่งที่สร้างกันได้นะคะ และความมั่นใจที่ดีค่ะ ก็จะคล้ายๆกับเทคนิคที่ สี่ เลยเนาะ interpersonal skill มาจากการเตรียมตัวค่ะ ซ้อมเยอะๆ ฝึกเยอะๆนะคะ และทุกคนก็จะสามารถทำการสัมภาษณ์นั้นได้ดีค่ะ เพื่อเป็นโอกาสที่ทำให้ทุกคนได้งานนะคะ ห้า ค่ะ ความมั่นใจค่ะ ค่ะ ก็ทั้งหมดนะคะที่วันนี้พี่ออยมาฝากค่ะ ห้า เทคนิคนะคะสำหรับการสัมภาษณ์งานให้ได้งานนะคะออขอทวนกันอีกหนึ่งรอบเนาะหนึ่งนะคะ ต้องเป็นคนที่มี storytelling ค่ะ เล่าเรื่องเป็น สอง นะคะ ก็คือตอบให้ตรงประเด็นนะคะ ผู้ถามถามมาอย่างไร ผู้สัมภาษณ์ถามเราเรื่องอะไรนะคะ ฟังให้ดีแล้วก็ตอบไปให้ตรงประเด็นเลยค่ะลำดับที่สามนะคะ รู้จักการแก้ปัญหาเนาะในหลาย ๆคำถามนะคะที่เราถูกถามนะคะ ก็ให้เราโชว์ค่ะ หรือว่าให้เราสื่อสารว่าเราจัดการปัญหานั้น หรือเรามีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ เพราะคนสัมภาษณ์เราไม่ได้ต้องการแค่คนที่มาทำงานอย่างเดียว อยากได้คนที่มาช่วยเขาแก้ปัญหาได้ด้วยค่ะ สี่ นะคะ interpersonal skill ค่ะ ทักษะสื่อสารระหว่างบุคคลหรือกลุ่มคนนะคะ เพื่อช่วยทำให้การติดต่อประสานงานนั้นง่ายมากขึ้นค่ะ และลำดับสุดท้ายค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือพกความมั่นใจใส่กระเป๋าของเราไว้ค่ะนะคะ พยายามสบตากับผู้ฟังบ่อยๆนะคะ แล้วก็มีรอยยิ้มให้กับผู้ถามเรานะคะ หรือผู้สัมภาษณ์เราค่ะ พี่ออยก็หวังว่านะคะ ห้า เทคนิคนี้นะคะ จะมีโอกาสนะคะ ช่วยให้ทุกคนนำไปฝึกฝนซ้อมนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมในการสัมภาษณ์งานครั้งต่อไปให้กับทุกๆคนได้ค่ะ แล้วก็นอกจาก ห้า เทคนิคนี้นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ พี่ออยจะมาแชร์เทคนิคดีๆนะคะ ในการสัมภาษณ์งานผ่านระบบออนไลน์ ผ่านหน้าจอแบบนี้นะคะทำอย่างไร เพราะเราไม่สามารถที่จะโชว์กายภาพของเราได้นะคะ เขาไม่ได้เห็นเรานะคะ แบบตัวเป็นๆเนาะนะคะ ก็อาจจะทำให้เรากับเขาดูห่างกันได้ค่ะ แต่พี่ออยจะมาแชร์ทิปนะคะ สัมภาษณ์งานผ่านระบบออนไลน์อย่างไรให้ได้งาน มีเทคนิคอย่างไรเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามในคลิปหน้าด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะในหน้าที่การงานนะคะ ใครอยากได้งานนะคะ ถ้ามาด้วยความตั้งใจดีซ้อมดีแล้ว พี่ออยก็ขออวยพรให้ทุกคนได้งานตามความหวังความตั้งใจนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ